เป็นไร
คือหนึ่งเรามีข้าวกินบ้านเราก็ไม่ได้เช่านี่ก็โอเค
อืม ถึงจะเป็นหนี้เราก็ไม่ใช่ว่าหนี้แต่เราไงใครๆเขาก็เป็นไง
เออนี่ อืม นี่นี่เราก็เป็นแต่เป็นก็เราก็ค่อยหาก็อยู่ได้
เราค่อยหาค่อยผ่อนไปเนาะนุ่นเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อบ่ต้องซีเรียส
อืม จ้า
สวัสดีค่ะป้าถอนได้เซรั่มหรือยังคะ ยังไม่ได้อะไรเลยนะตอนไหนคะนี่สวัสดีค่ะความลับใช่ความลับไม่มีในโลกหรอก
ใช่
คนเรานะหนูจะบอกให้คำคำคำของหนูนะหลอกคนอื่นหลอกได้นะ
เดี๋ยวมันก็ขายออกขายออกแล้ว
ไม่หลอกคนอื่นหลอกหลอกได้แต่หลอกตัวเองหลอกไม่ได้เออเดี๋ยวไปกินเหล้า
เออ
ไปกินเหล้าเมาแล้วก็หลงเหล้าแล้วก็เว้าให้เขาฟังแล้วแบบนี้อุ้ย สักวันหนึ่งเถอะแม่ อยู่ในใจนั่นแหละเดี๋ยวสักวันหนึ่งอืม นะ หนูคิดว่าอย่างนั้น <laughs> ความจริงอ่ะมันต้องเปิดเผยดิตัวเองนั่นแหละจะเปิดเผย นะนุ่นนะ
ความ ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย
สวัสดีค่ะพี่กิกกี้ สวัสดีค่ะเมนแรกค่ะขอบคุณค่ะพี่ พี่ศูนย์สองวาสานแม่เตือนใจ <coughs> เอส โอ เอ็น แม่ยา <laughs> สวัสดีค่ะแม่ดี ดีมหรือพี่ดีมดีมมิสดีมปกติทั่วไทยเจ้าของสวน เขาจ้างกรีดงานกันแต่หกต้น <laughs> อันนี้เราไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้เขากรีดกี่ต้นนะแต่เราปลูกถ้าเรารับจ้างกรีดนะแล้วจะกรีดหมดสวนนะแล้วไม่กรีดหกต้นเนี่ยเนาะประดอน
ใช่เจ้าหน้าที่ก็มาถามแม่ดอนอยู่
ไปกรีดทำไมหกต้นไปกรีดเพื่ออะไร
ถาม ป้าป้าเขาบอกยาย เขากรีดยางกรีดหกต้นอันนี้ก็ไม่รู้มั้งเจ้าของสวนเขาจ้างแค่นั้นหรือเปล่าเขาก็พูดไปอย่างนี้แล้วเราก็เราก็ไม่รู้จะตอบยังไง
<laughs> เออ สวัสดีค่ะแม่แฉยันเงาแม่ก็พายมาดามแม่สาวมาได้รับเซรั่มแล้วนะคะวันนี้บอก เขาจะอยู่กับแม่ชมพู่หรือเปล่าหนูไม่รู้นะแม่สวัสดีค่ะพี่ปอสวัสดีประดอนแม่ถอน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะแม่กิกกี้แม่ละอองมีคนให้ ยังไม่พอยังหยิบเงินบุญเข้ากระเป๋าอีกลูก <laughs> คนเราเมืองพอไม่มีแม่มียิ่งจะมีอีก แล้ว โอ้ยไม่มีคำจะพูดนะแม่อืม
คนที่ไม่มีก็ไม่มี เออก็แล้วแต่เขาเถอะ
อันนี้นะเขาเขาเรียกว่าคนบุญนะเขาบอกว่า ป้าถอนกับป้าถอนน่ะเขาเป็นคนสันโดษเขาไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวาบู๊ยถ้าป้าถอนสันโดษแล้วเจ้าละเป็นสันดานเลยแหละถ้าป้าถอนเป็นสันโดษนะเจ้านะสันดาน เอ๊ะปะดอนดูดิหาว่าหนูเป็นคนสันโดษไม่เข้าวัดเข้าวาวะซ่าน
ป้าถอนไม่เข้าก็จริงแต่แกเอา มะหุงมะละกอไปเยอะเป็นรถโน่น
หนู หนูไม่ได้เข้าวัดนะแต่ของทานหนูมีเยอะค่ะแม่
เอาอะไรไปเอา เอาโน่นเอานี่ไปส่งที่วัดแล้วแกก็กลับมาแกแกไม่เข้าแต่แกไปส่งทำกับข้าวไปส่งแล้วแกก็กลับมา
อืม บางทีนะ หนูเอากับข้าวไปส่งแล้วหนูมาทำงานนะเออว่าหนูสันโดษ
อืมแล้วแกก็มาทำงาน เขาไม่เห็นตอนแม่ป้าถอนไปไง
ไม่ ถ้าพูดถึงว่าหนูสันโดษน่ะเขายิ่งสันดานเลยแหละอืมเห็นไหมเงินวัดยังเข้ากระเป๋าอะเอาเข้าได้ยังไงเงินวัด เงินเราก็มีอยู่แล้วเราก็ทานด้วยเขาไปซี่เราจะเอามาเข้ากระเป๋าเราทำไมบ้าหรือเปล่า เงินวัดก็คือเงินวัดสิเราจะเอาทำไมส่วนที่เขาให้เราก็คือของเราส่วนที่เขาทำบุญก็คือเขาทำบุญหรือว่าแลกเงินบอก ไม่ใช่แลกเงินก็คือแลกเงินนี่เนาะจะมาเอาเงินวัดทำไมอะ หรือยังไม่พอกิน <laughs> ระวังติดคอตายนะอมเงินวัดนะเด้อจีบอกให้
ความหมายเนี่ย <laughs> บาทหนึ่งสองบาทกับบาทดิ
ใช
ได้ยินพระอาจารย์พูด
่
ว่าพระอาจารย์เวลาเราจะอยากได้อันโน้นอันนี้ก็พระอาจารย์
วันนี้ <laughs> ป้าถอนอย่าลืมไปวันทำบุญด้วยเด้อเดี๋ยวจะคอยดูอนุโมทนาบุญกับน้องชมพู่ด้วยให้ลูกไป
วันไหน
เกิดเป็นเทวดาบนฟ้าสวรรค์น้อยๆของพวกเราสาธุลูกเอ้ยสาธุสาธุแม่
ไม่ ไม่ได้มาเลยเหรอ
อืม
เพื่อนที่พูดนะไม่ได้มาหรอ
ก็เขาก็อนุโมทนากับพวกเราไงเขาไม่ได้มาแต่เขาก็จะคอยดูกับพวกเรานี่ไงเนาะแม่เนาะ
อ๋อ อ๋อดี
แค่นี้ก็รู้แล้วแม่เอ้ยอยู่ไกลมาไม่ได้ก็สาธุบุญด้วยกันให้น้องไปสู่สวรรค์ ค่ะหมดทุกข์หมดโศกหมดโภคหมดภัย ให้พวกเราได้รู้ว่าคนในหมู่บ้านกกอกนี้เป็นยังไงไงเออก็เห็นถึงหมดแล้วอะมันเป็นสันนะสันสันอะไรก็เห็นหมดแล้วแหละ <laughs> เนาะแม่มารยาเนาะ ค่ะ ป้าไม่เล่าเรื่องน้องแล้วโอ้ย <laughs> วันเดียวกับพี่ลูกข้าวเหนียว
เล่าแล้วไม่มีอันจะเล่าแล้ว
ค่ะแม่ปิ่น กินแกงหน่อไม้กับวันนี้แกงหน่อไม้กับแกงอะไรประดอนซุปหนู
เขาเรียกว่าซ่าหน
ค่ะแม่บุญเรืองูสวัสดีค่ะแต่คนไทยเขาเรียกซุป
ใช่ ภาษาผู้ไทยว่าซาหนูเลยค่ะ
ค่ะ โอ้
ซาหนูค่ะ
ย โอ้
หาวแล้ว
สวัสดีค่ะแม่ทัศนาลัยสวัสดีค่ะพี่อะไรนะคิสยาบอก
ถ้าป้าถอนอยู่คนเดียวก็จะง่วงอ่ะไม่มีเพื่อนคุยก็เลยมาเป็นเพื่อน แล้วแต่อารมณ์นะอันนี้ก็ ขนาดขับรถยังเกือบไม่ลงคลอง
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> ไปบิดไปเห็นรถเกือบไม่ตกถนนแล้วโอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยล่ะ
<laughs> ว่า <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะแม่โสภาสวัสดีแม่ครุย
อืม ง่วงอยากนอน ตอนกลางคืนนี่ก็ถักหมวกก็ยังไม่เสร็จ
ค่ะแม่อนุรัตน์สวัสดีค่ะแม่วันวันสองลองให้ลูก ใช่แม่ เออ
ใช่ นี่แหละ
ไม่เป็นไร คนไหนพูดยังไงน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ถึงอะแม่ เออว่าน้องเจ็บขนาดไหนแล้วมาพูดแบบนี้นะ
พวกเราก็ถึงได้ออกมาว่าเนี่ยนะถึงได้ออกมาโต้ไง
อืม นั่นแหละ ที่แรกพวกหนูไม่พูดนะ อันนี้มันถึงเวลาแล้วไง
อืม
อย่ามาแยมเด้อ
อืม พวกเราก็
เดี๋ยวเจ็บตัวไม่รู้เรื่อง แล้วพวกหนูก็อย่ามาแรงนะเนาะแม่พี่หญิงเมยเนาะ เราขยันขนาดนี้ แค่นี้เดี๋ยวก็หมดค่ะป้า ฮะ เราขยันขนาดนี้ นี่แค่นี้ โอ้ยข่อยกะที่อ่านบ่ถือ <laughs> เออ ใช่ เดี๋ยวเราค่อยใช้ไปไม่เป็นไร อืม พ่อแม่เรา พ่อแม่เรา พ่อแม่เราเสีย ล้างหน้าสุข เราก็ไม่มอง แต่วันเผาเราจะเป็นคนสุดท้ายที่เดินจากป่าช้า บ่ข่อยผัด เอาอัน อันนี้เฮาก็เป็นบางบางบางคนนะที่เฮาอยากขึ้น แต่ว่า ถ้าไม่ใช่ญาติเราสนิทเราเราก็ไม่ขึ้นนะ เราไม่ใช่ป่วงแต่จะขึ้นได้เนาะประดอนเนาะ
ใช่
<laughs> บางทีหนูไปบ้านอื่นนะ หนูไม่ขึ้นนะแม่บ้านอื่นหนูจะไม่ขึ้นไงหนูก็จะไปนั่งอยู่ในศาลาเขา แล้วก็ไปวางดอกไม้แล้วหนูก็มานะ ถ้าไม่ใช่ญาติหนูจะไม่ดูนะ เออ แต่ญาติเรานี่เราต้องดูไงว่า
ดู
อืมว่าหน้าตาเป็นยังไงตอนเขาตอนเขาจากเราไปวันสุดท้ายอย่างเงี้ยหนูหนูไม่อยากจะดูนะอืม
อยากเราต้องขึ้นดู
แต่มีครั้งหนึ่งตอนที่หนูขึ้นขึ้นเป็นสาวใหม่ๆ หนูก็ไม่เคยไปเผาไปเผา ไปเผา ไปเผาศพสักทีเนาะวันนั้นน่ะ บ้านหนูก็ไม่ค่อยมีคนเสีย ไม่ค่อยมีคนเสียชีวิตได้วันนี้วันนั้นน่ะมีตาทวดเพื่อนเสียเนาะก็เลยไป ไปน่ะ บ้านเราสมัยแต่ก่อนยังยังบ่มีบ่มีโล่บ่มีอย่างนี้หนูน่ะเป็นคนหาบน้ำกินน่ะ ไปให้ไปให้พระไปให้อะไรอยู่ในป่าช้าหะนะหาบไปลุงตุงนางไปวันนี้พอล้างหน้าศพหนูก็ไปส่องดูศพนะไปล้างหน้าศพกับเขาน่ะแม่แม่แล้ววันนี้ก็กลับมาเขาถามว่าเอาเอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยใส่หัวไหมก็ใส่ แต่บัดนี้มาตกกลางคืนนะแม่เอ้ยฝันฝันว่าแกน่ะมาดึงเอาหนูไปอยู่ด้วยไหมดึงบอกมาอยู่กับมาอยู่กับตามาอยู่กับตาอะไรอย่างงี้หนูก็บอกไม่หนูจะไปหายายหนูจะไปหายายหนูค่ะนี่นะโอ้ยสู้กันจนเหนื่อยเลยเด้วันนั้นอ่ะ ทีนี้ยังดีนะมีหมาหนูนะไปกัดตานะไหมหมาสองตัวเนาะ แบบเห็นเห็นเห็นดึงกันแบบนี้นะหมาหนูก็เห็นเนาะมันก็ไปขยับขยับขยับนะไปไปเห่าแกแล้วก็ไปกัดแกหะนะแกก็เลยบอกโอ๊ยไม่เอาก็ได้วะแกว่าอย่างงี้นะ ทีนี้หนูหนูก็เลยหันหลังใส่กันก็ จนเหนื่อยนะเหนื่อยแล้วก็ตื่นมานะบอกก็เลยเล่าให้ยายฟังนะว่าแม่เฒ่าเมื่อคืนแม่หนูฝันเห็นพ่อเฒ่ามาดึงเอาหนูไหม ยายหนูก็ผูกแขนเอาได้ แล้วก็ไปอาบน้ำมนต์ แล้วก็มาอยู่จน มีปีหนึ่งนะไปเก็บผักหวานมา ไปเก็บผักหวานมาแล้วนั่งกินข้าวอยู่ในแม่ประดอน นั่งกินข้าวอยู่อยู่ๆน่ะนอน นอนปลาร้าในแม่ประดอน ตกลงมาหันนะแม่ หนูหนูก็เลยว่าแม่เฒ่า หนูนั่งกินข้าวอยู่นะหนอนมันตกลงมาจากหัวหนูหนนะ ทั้งทั้งที่ไม่มีอะไรนะประดอน
อืมมันจะมีอันนั้นต้องไปรดน้ำมนต์เลย
บัดนี้ยายหนูก็เลยให้ไปอาบน้ำมนต์
อืมไปรดน้ำมนต์ได้นะไม่ดีแล้วแบบนั้นนะ
เออ ยายก็เลยว่าไปไปอาบน้ำมนต์ซะกลัวมันเป็นเคราะห์เป็นลางไงเออ
อืม มันมีมีเคราะห์แล้ว เราต้องทำไว้ก่อนเลย พอเห็นแล้วก็ตื่นมาแล้ว เราก็ไปทำให้พระอาจารย์ทำให้
สวัสดีค่ะตัวตุนกกอกฮะ
ใคร
ใครว่าตัวตุน
ไม่ใช่พวกเรา
ตัวตุนไม่มีสู้ๆทั้งสองคนคิดฮอดอยู่เด้อ
ใครวะ
รับว่างไปเยี่ยมครับ ตัวตุนกกอกใครวะ